ทำครอบฟันมาแล้วสามารถผุได้ไหม คลิปนี้มีคำตอบจากพี่หมอปั่นครับ เฮ้ทุกคนก่อนไปรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอทางช่องทางต่างๆด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องพี่หมอโชคด้วยนะครับ จากนั้นนะครับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ ไปรับชมสาระกันเลยครับ สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
มาพบกับพี่หมอปั่นคนดีคนเดิม ไม่ได้ถ่ายกันนานแล้ว
นานมาก
อ่าก็มีหัวข้อที่หลายคนสงสัย
ครับ
เพราะพี่หมอปั่นเป็นหมอใส่ฟัน
ครับ
อ่ะเราก็จะมาคุยกันในหัวข้อ
การทำครอบฟันไปแล้วจะมีโอกาสเกิดฟันผุหรือเปล่า
เฮ้ย มันก็เป็นข้อที่แบบ ไม่ง่ายไม่ยากนะ แต่ก็จะตอบให้หายคาใจกัน
อืม
ยังไงบ้างครับ
อ่า จริงๆแล้วการทำครอบฟันนะครับอ่ะเริ่มก่อนคือการทำครอบฟันเราจะทำในกรณีที่อาจจะเป็นฟันที่แตกเยอะมาก
อ่า
หรือเป็นฟันที่รักษารากฟันมาแล้วนะครับ
อ่าฮะ
เพื่อเสริมความแข็งแรงของฟัน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นหลักการของการทำครอบฟันคือเรามีตัวฟันเดิมของคนไข้อยู่ เรายังมีเนื้อฟันเดิมอยู่
อ่า
แต่เราเอาตัวครอบไปหุ้มทับมัน
อืม
นะครับ อันนี้คือหลักการทำก่อน
เหมือนหมวกกันน็อก
ใช่ จะคลุมคลุมให้ข้างนอกมันแข็งแรงขึ้น
อ่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า crown
คราวใช่
เหมือนมงกุฎ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่
นะครับ หลักการก็คือต้องมีรากที่เป็นธรรมชาติอยู่
ใช่
เนื้อฟันพอ
ธรรมชาติ
แล้วเนื้อฟันที่ต้องมากพอที่จะเกาะไหม
ใช่
บางอันนี่
ไม่พอแล้วก็ต้องถอน
ไม่พอก็ก็ต้องถอน
<laughs> ครับ
อ่า ทีนี้มาถึงอ่าเราเข้าใจแล้วว่าครอบคืออะไรเหมือนหมวกกันน็อกนะต้องมีเนื้อฟันนะ
อ่า ครับ ครับ ใช่
แล้วผุได้ไหม
ได้อ่ะก็คืออย่างที่บอกไปเมื่อกี้การที่ทำครอบฟันเนี่ยก็คือจะต้องมีเนื้อฟันให้เราครอบเข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นการการที่ฟันผุเกิดขึ้นได้นะครับทางนี้ทางนั้นบริเวณที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยตรงที่ครอบมันหุ้มด้านด้านในเนี่ยตรงนี้จะไม่สัมผัสสิ่งแวดล้อมเลย
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีโอกาสที่ขี้ฟันจะไปติดเศษอาหารจะไปยัดที่ทำให้เกิดการผุได้
อือฮึ
นะครับบริเวณที่จะเกิดการผุได้ก็คือจะเป็นบริเวณที่อยู่ระหว่างรอยต่อของตัวเนื้อฟันธรรมชาติกับครอบฟัน
อ่า
ครับ
พูดง่ายๆคือครอบเนี่ยมันเหมือนสวมหมวกกันน็อก
ใช่ ครับ
ไอ้ตรงตรงหมวกที่เป็นเหล็กที่เป็นกระเบื้องเซรามิกเซอร์โคนเนี่ยเนี่ยไม่ผุ
ไม่ผุ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีมันมีอ่าครอบเนี่ยมันก็มีรอยต่อ
ใช่
ไอ้รอยต่อขอบเล็กๆเนี่ย
ครับ
อาจจะรั่วและผุได้
ใช่ ใช่ครับ
แปลว่ายังผุได้
แปลว่าผุได้
ทีนี้แล้วทำยังไงถึงจะรู้ว่าฉันผุหรือฉันไม่ผุอ่ะ
ใช่ครับ อ่าอ่าปกติแล้วคือหนึ่งคือถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นฟันที่ยังมีชีวิตอยู่ถ้าเกิดตัวฟันมันเริ่มผุก็จะเริ่มมีอาการเสียวเกิดขึ้น
อ่า
นะครับ หรือเราจะเห็นเลยว่าอ่าตรงขอบของตัวครอบฟันเนี้ยถ้าถ้าคนไข้มองเห็นอาจจะเห็นเป็นรูเข้าไปเลยก็มี
อ๋อ
ใช่ครับอ่านี่ก็จะเห็นได้ง่ายแต่ว่าในกรณีที่ฟันที่มันเคยรักษารากฟันมาแล้วที่มันจะไม่มีอาการเสียวได้แล้วเนี่ยอาจจะต้องให้คุณหมอเป็นคนตรวจดูนะครับเพราะว่าพวกนี้จะตรวจอ่าคนไข้จะดูเองค่อนข้างยากเพราะจะไม่มีอาการอะไร
เออ อืม อือฮึ จริงๆหมอตรวจก็ไม่ได้ง่ายนะครับ
ครับ หมอตรวจก็ไม่ได้ง่ายเพราะว่า <laughs> มันมักจะผุตรงซอกฟันเคสพวกนี้ส่วนมากจะผุตรงซอกระหว่างฟันสองซี่
อ่า ก็อาจจะต้องใช้การตรวจทั้งเอ็กซเรย์แล้วก็ใช้
เอ็กซเรย์
Explorer คือตัวเกี่ยวจิกลงไปอ่า
เขี่ยดูใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ผุได้ไหมผุได้ผุบริเวณคอฟันได้นะครับแล้วก็จะผุจากเนื้อฟันข้างใน
ใช่ ใช่
นะครับรู้ได้ด้วยการถ้าอาจจะมีการเสียวอ่าหรือถ้าฟันที่รักษารากแล้วเนี่ย
ใช่ครับ ใช่
ก็อาจจะต้องตรวจโดยคุณหมอเอ็กซเรย์แล้วก็ตรวจอย่างละเอียด
ใช่เอ็กซเรย์เช็ค ครับ
อ่า
ใช่
ทีนี้ ถ้าเราผุ ครอบพวกนี้มันผุง่ายไหมโดยทั่วไปสมมติเราทำครอบเสร็จแน่นอนหลายคนดูคลิปนี้คือฉันทำครอบฉันจะผุไหมแล้วทำยังไงดีกว่า
อ่า อืม อ่า
คำถามสำหรับคนนี้คือทำยังไงถ้าฉันทำครอบแล้วทำยังไงให้มันไม่ผุ
โอเคหลักการง่ายๆนะครับก็คือให้นึกซะว่าตัวครอบเนี้ยคือฟันของเราแท้ๆนั่นแหละ
อ่า
เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาคือดูแลรักษาเหมือนฟันปกติแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันหรือว่าแปรงซอกฟันช่วยนะครับส่วนมากแปรงฟันเนี่ยทุกคนส่วนมากทำอยู่แล้วนะครับปัญหาที่มักจะพบเลยคือตัวครอบฟันจะผุตรงซอกฟัน
ครับ อืม อ่า
ซึ่งตรงซอกฟันเนี่ยเกิดจากคนไข้ไม่ได้ใช้ไหมขัดฟัน
อ่าฮะ
นะครับพอไม่ได้ใช้ไหมขัดฟันปุ๊บตรงบริเวณระหว่างรอยต่อของครอบกับกับเนื้อฟันบริเวณซอกฟันก็จะไม่ถูกขัดสีเลย
อ่า
ครับก็จะมีขี้ฟันเข้าไปติดเยอะติดหมักหมมนานๆก็เกิดการฟันผุเกิดขึ้นแล้วก็จะลึกเข้าลึกเข้าอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม ก็ต้องใช้ไหมขัดฟันนะครับ
ใช่ค่อนข้างสำคัญครับ
อีกอันนึงนี่ขอเสริมส่วนตัวได้ไหม คือต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราครอบเนี่ยก็คือการกรอฟันให้เป็นหลิมๆแล้วก็ทำ
อืม
ครอบเนี่ยที่มีพื้นผิวมันสวมกันสนิทกรึบเลย ทีนี้ต้องบอกว่า สมมุติสนิทกันแล้ว มันใช้กาวทางทันตกรรมยึด
อ่า
ทีนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่า
อ่ามันจะมีการละลายตัวได้
อ่ากาวทางทันตกรรมถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยอาจจะมีการละลายตัวเกิดขึ้น
ครับ
ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่ว่ากาวประเภทไหน
ใช่
แต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เป็นเรซินซีเมนต์
ใช่ครับ
ซึ่งไม่มีการละลายตัว
ใช่
ก็จะลดการผุลงไปได้หรือรั่วได้
เยอะ
เพราะว่าข้อมันจะผุข้างในเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มจากรั่ว
ขอบใช่ครับต้องเริ่มจากตรงขอบ
ขอบตรงเนี้ยรั่วตรงขอบแล้วก็ซึมเศษอาหารเศษความเป็นกรดเข้าไปแล้วกินกินข้างในถูกไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรุ่นเก่าก็อาจจะผุง่ายกว่าหน่อย
ใช่ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มมีอาการหรือสงสัยเนี่ยควรทำไงครับ
ก็รีบมาตรวจนะครับฮะถ้าเกิดสมมุติว่าเห็นชัดเจนหมอเห็นชัดเจนเลยก็คือคงต้องลองรื้อครอบมาดู
อ่า อือฮึ
นะครับถ้าเกิดไม่ชัดเจนเนี่ยต้องเอ็กซเรย์เช็คดูก่อนเนาะนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนมากแล้วถ้าเกิดเริ่มมีอาการผุเข้าไปแล้ว
อืม
อ่าคราวนี้ต้องมาดูแล้วว่าเนื้อฟันที่ยังเหลืออยู่เนี่ยเพียงพอหรือเปล่า
อ่า
นะครับเราต้องรื้อครอบออกมาดูถ้าเนื้อฟันยังเพียงพอเราจะสามารถรักษารากฟันหรืออุดฟันแล้วก็ทำครอบฟันติดเข้าไปใหม่ได้
อ่า
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามันผุกินเข้าไปเยอะมากจนมันเหลือเนื้อฟันน้อยเกินไปอาจจะต้องจำเป็นต้องถอนฟัน
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็การตรวจฟันเป็นประจำก็ค่อนข้างสำคัญในเคสแบบนี้
สำคัญมากๆถ้าเรา
ใช่
ทีนี้ครอบหนึ่งซี่เนี่ย อายุโดยเฉลี่ยของเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
จริงๆ พวกนี้อยู่ที่การดูแลหลายหลายหลายปัจจัยนะครับ อย่างเช่นสมมติเรื่องของการแปรงฟัน ในกรณีของที่แปรงฟันสีอย่างรุนแรงมาก เหงือกจะร่นไว
อือฮึ
พอเหงือกร่นไวปุ๊บก็จะเห็นขอบของครอบฟันกับ
รอยต่อ
รอยต่อซึ่งถามว่าพังหรือเปล่ายังไม่ครอบยังไม่ได้พังแต่ว่าอันนี้ก็จะมีผลอย่างเช่นคนไข้บางคนรู้สึกว่าพอเห็นรอยต่อนี้แล้วไม่สวย
อืม อือฮึ อืม
อ่านี่ก็จะต้องทำใหม่ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในแง่ของวัสดุที่เราใช้
อือฮึ
นะครับไอตัววัสดุปัจจุบันที่เราใช้กันมากๆอย่างประเภทเซอร์โคเนียแบบนี้โอกาสที่มันจะบิ่นชำรุดจะยากค่อนข้างค่อนข้างยากมากๆนะครับเพราะฉะนั้นอายุของมันเนี่ยยาวเราคาดหวังพวกนี้ทำไปเสร็จแล้วสิบปีควรจะต้องอยู่ได้
อืม พูดง่ายๆก็คือถ้าคนไข้ดูแลดีเนี่ยจริงๆสามารถอยู่เกินสิบปีถึงตลอดอายุคนไข้ได้
ใช่
เพียงแต่ว่าถ้างานวิจัยเนี่ยมันก็จะมีงานวิจัยว่าถ้าทำครอบเนี่ยก็จะอายุไขโดยเฉลี่ยของ Fixed Prosthesis ก็คือพวกครอบก็อยู่ที่ประมาณแปดถึงสิบปี
ครับ
นะครับถ้าถ้าอยู่ที่เราดูแลเนาะอันนี้ตัวเลขเนี้ยไม่ได้หมายว่าทุกคนต้องเท่านี้นะ
ใช่ อ่าใช่
น้อยกว่านี้ผิดหรือถูกไม่เกี่ยวกันนะแต่ว่าเขาเป็นเฉลี่ย
เฉลี่ยแล้ว
ทีนี้คำถามคืออ่าครอบแล้วผุได้ไหมผุได้นอกจากผุแล้วอะไรที่ทำให้ครอบเราต้องแก้ไขเช่นอยากจะคำถามนี้อยากจะสื่อถึงว่าครอบเนี่ยมันแข็งเราไปเคี้ยวหนักๆได้ไหม
อ่าจริงๆแล้วจริงๆแล้วครอบฟันเนี่ยอ่ารับแรงสมมติเราใช้ตัวครอบที่ค่อนข้างแข็งแรงอย่างเซอร์โคเนียอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
รับแรงได้ดีมาก
อ่า
เอาค้อนไปทุบยังไม่แตกเลย
จริง
อ่าเขามีการศึกษาที่เอาตัวครอบเซอร์โคเนียเนี่ยวางบนไม้แล้วเอาค้อนทุบที่ครอบไม้บุบ
คือ
ครอบไม่แตก
ข้อมันทู่ไปในไม้เลย
อ่า ครับแต่ว่าการที่เรารักษารากฟันไปแล้วทำครอบฟันไปส่วนมากมันจะบอกคนไข้ว่าเลี่ยงของแข็งให้หน่อย
อืม
ไม่ได้เพราะกลัวครอบพัง
ครับ
กลัวเพราะกลัวที่รากฟันจะแตกนะครับเพราะว่าตัวครอบมันแข็งแรงแต่ว่าเวลาเรากินของแข็งเนี่ยแรงก็จะส่งไปที่ตัวรากฟันของเราเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสเกิดตัวรากฟันแตกหรือรากฟันร้าวเกิดขึ้นได้อยู่ดี
อืม อือหือ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็คือของที่แข็งมากๆอย่างเช่นทำครอบไปแล้วก็ไม่ควรจะไปใช้กัดปูเปิด
อ่ะ อ่า
อะไรแบบนี้ <laughs> ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะเลี่ยงพวกนี้ครับ
อ่าฮะทีนี้คำถามสุดท้ายแล้วครอบผุได้เคี้ยวหนักๆรากก็แตกได้นะครับคำถามคือถ้าฉันสงสัยว่าฉันต้องทำครอบใหม่หรือมาตรวจแล้วพบว่าต้องทำครอบใหม่เนี่ยไม่ทำได้ไหม
อืม
หรือว่าทำไม่ทำดีถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มรั่วเริ่มผุเริ่มสงสัยมีอาการใดๆเงี้ยคุณหมอแนะนำว่าสมมุติอ่ะผม
อืม อ่า
มีคนไข้หนึ่งคนมาถามว่าเฮ้ยคุณหมอตรวจแล้วเฮ้ยเริ่มรั่วแล้ว
อืม
เริ่มแบบมีอาการใดๆแล้วเหงือกเริ่มร่นแล้วคุณหมอแนะนำว่า ทำใหม่เถอะนะครอบเนี่ย คนไข้บอก ไม่ทำได้ไหม รอได้ไหม หรือไม่รอดีกว่า
อืม อ่าส่วนตัวผมแล้วผมจะไม่ไม่ได้แนะนำให้รอนะครับเพราะว่าในในในมุมของหมอคือเราอยากจะเก็บฟันแท้ไว้ให้นานที่สุดเพราะฉะนั้นเวลารื้อครอบออกมาแล้วจะเก็บได้หรือไม่เราไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเก็บได้อย่างน้อยจะดูแลมันให้อายุยืดไปอีกนิดนึง
อืม
ส่วนตัวไม่ได้มองว่าฟันที่รักษารากหรือทำครอบไปแล้วเนี่ยจะอยู่กับคนไข้จนตายไม่ได้มองแบบนั้น
อือฮึ
นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราอยากจะชะลอการทำรากฟันเทียมให้นานที่สุด
อ่า
การทำรากฟันเทียมเนี่ยมันเป็นการทดแทนฟันที่ดีที่สุดแต่ไม่ดีเท่าฟันแท้ของเรา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้บางคนก็จะบอกพูดอย่างนี้เหมือนกันว่าแบบว่าไม่ทำได้ไหมเดี๋ยวรอถอนใส่รากเทียม
อืม
จริงๆแล้วสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายแล้วคือคนไข้เป็นคนตัดสินใจนะครับส่วนหมอก็จะมีหน้าที่แนะนำว่าในมุมมองของหมอนะอยากให้พยายามเก็บฟันแท้ไว้ก่อน
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติคนไข้ไม่สะดวกเราก็ก็ต้องยินดีตามคนไข้
อ่า จริงๆก็คลิปนี้นะครับโดยส่วนตัวก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเริ่มมีอาการคุณหมอแนะนำว่าสงสัยว่านู่นนี่นั่นว่าต้องรื้อต้องเปิดเข้าไปดูว่ามันรั่วมันผุจริงไหมเนี่ยให้รีบทำเพราะว่าอย่างน้อยคือเก็บรากเราไว้ค่าใช้จ่ายมันก็แค่ค่าทำครอบฟัน
ใช่ ใช่
สุดท้ายถ้าเราต้องไม่ทำแล้วไปทำรากเทียมเลยมันอาจจะไม่ใช่จบแค่ค่ารากเทียมนะต้องมีค่ากระดูกค่าถอนฟันต้องรออีกสุดท้ายไม่มีอะไรดีเท่าฟันธรรมชาติโอ้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟันธรรมชาติที่ทำครอบก็ตามทีเนาะ
ใช่ ใช่ ฟันแท้ของเราใช่ครับ อ่าใช่ดีกว่า
อ่าก็คงประมาณนี้นะครับก็สุดท้ายนะครับอยากจะฝากให้หมอปั่นฝากถึงคนที่เริ่มหรือมีอาการที่ต้องทำครอบอะไรเงี้ยฝากถึงว่าเราต้องพิจารณายังไงนะครับ
อ่าครับก็ง่ายๆเลยครับหนึ่งก็คืออย่างที่ผมบอกไปดูแลสุขภาพตามปกติเลยแปรงฟันใช้ไหมขัดฟันเหมือนฟันธรรมดาได้เลยนะครับสองคือพยายามมาตรวจสุขภาพช่องปากทุกๆหกเดือนอ่าอย่างน้อยถ้าไม่สะดวกจริงไม่ควรเกินปีหนึ่ง
อ่า
นะครับ คือถ้าเกิดได้ในช่วงระยะเวลานี้มันจะยังไม่รุนแรงมากนัก
นะ อือหือ
นะครับ แนวโน้มว่าเราเจออะไรปุ๊บมันจะมักจะแก้ไขได้ในช่วงเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามมาให้หมอตรวจดูนะครับจะได้เช็คได้เจอโรคระยะต้นๆก็จะแก้ไขได้ง่าย
อ่าฮะ อ่า สุดท้ายคือถ้าหมอตรวจเจอแล้วก็รีบแก้ไขรีบทำซะอย่าไปรอแบบขออีกหกเดือนได้ไหมหมอ
ครับ อ่า
ไม่ไม่ติดนะครับรอได้แต่ผลเสียมันไม่คุ้มกัน
นะ ต้อง ใช่
เออนะครับก็คงฝากไว้ประมาณนี้คิดเห็นอย่างไรใครทำครอบอยากรู้อะไรเกี่ยวกับครอบถามหมอปั่นได้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้หมอโชคและทีมงานให้หมอปั่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ